กระแสกำลังมาเลยก็คือเสื้อฟุตบอลนะ นี่พี่เจ้าของร้านก็อยู่ด้วยนะ สวัสดีนะครับพี่สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ
โอ้โหนี่คือพันทิพย์แอดงามวงวานชั้น7
ขออนุญาตเลยครับพี่
ครับ
<laughs> ได้เลยฮะเต็มที่เลย
โซนใหม่โซนใหม่เอาอย่างนี้ดีกว่าร้านพี่เนี่ยขายอะไรบ้างครับ
ครับ ที่ร้านส่วนใหญ่ก็เป็นไม่ใช่ส่วนใหญ่เลยทั้งหมดเนี่ย
หลักๆ
อืม
จะเป็นเกี่ยวกับฟุตบอลทั้งหมดเลยครับ
โอ้
โดยหลักๆก็ได้เป็นเสื้อฟุตบอลครับก็คือเสื้อฟุตบอลที่ร้านเนี่ยจะมีทั้งเสื้อฟุตบอลนอกแล้วก็เสื้อฟุตบอลไทย
อ๋อ เนี่ยผมเห็นเสื้อทีมชาติไทยด้วย
ก็จะมีความหลากหลายกันนะครับเพราะว่าหลายๆที่ถ้าเป็นบอลนอกเขาก็จะบอลนอกล้วนเลย
อือฮึ
อ่า
ถ้าเป็นบอลไทยก็บอลไทยล้วนแต่ของผมทั้งบอลได้ทั้งบอลไทยบอลนอกครับก็เป็นอีกที่แล้วก็ที่เหลือก็เป็นพวกของสะสม
อืม
ครับผม
ต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นพวกมัสคอตหรือเป็นพวก
เดี๋ยวให้พี่เขาพาดูทีละอย่างเลยเนาะ
อืม
เล็กๆน้อยๆพวงกุญแจธงแลกเปลี่ยนผ้าพันคอแล้วก็พวกโมเดลฟุตบอลคือทุกอย่างที่เกี่ยวฟุตบอลก็จะอยู่ที่นี่ครับ
ได้เลย
ครับผม
เกิดคุณมาแล้วอาจจะแบบว่าไม่ได้เก็บเสื้อฟุตบอลแต่หาของแต่งบ้านที่เกี่ยวกับฟุตบอลหรือมุม
ครับ
อืม
โปรดเนี่ยก็แวะมาดูที่ร้านได้ครับเสื้อบอลนอกที่ร้านผมการันตีว่าแท้ทุกตัว
อืม ได้
แท้ทุกตัวแน่นอน
ครับที่ร้านผมไม่ขายของ
อ่าแท้
เนี่ย
ปลอมครับ
ทุกตัว
การันตีแล้วอ่ะ
ครับแล้วก็
คือถ้าคุณไม่ชัวร์คุณมานี่ชัวร์ชัวร์สุด
ใช่ ใช่ครับครับผม
อ่า
อ่า
หรือแบบอยากรู้ข้อมูลอะไรที่เกี่ยวกับกีฬาหรือว่าแบรนด์กีฬาอะไรที่คุณไม่รู้จักเลยอย่างเงี้ยพี่เขาให้ข้อมูลได้ยินดีที่จะให้
อาครับ ครับ ครับ
สุดยอด
ข้อมูลด้วย
ครับ
ของสะสมที่ไม่เคยเห็นก็มา
คือไม่ซื้อก็แวะมาคุยได้ครับ
เอาแวะมาคุยได้ด้วยมาแลก
<laughs>
แวะมาคุยได้
เปลี่ยนกัน
ตรงนี้เขาเรียกตรงไหนอะพี่โซนตรงไหนอะ
ตัวนี้เรียกว่าโซนแฟชั่นและไลฟ์สไตล์ชั้น7พันทิพย์งามวงศ์วานได้
มีคำถามสำคัญช่วงเนี้ยเสื้อบอลมันกลับมาฮิตมากเลยเขาใส่เป็นแฟชั่นไปแล้วมันมีสาเหตุไหมพี่
ครับ อืมครับ ผมว่าส่วนหนึ่งเลยเนี่ยเสื้อบอลโดยเฉพาะเสื้อบอลแนววินเทจอะครับ
อาๆๆ
มันมีลวดลายมีการดีไซน์ที่แบบว่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว
ครับ อืม
ซึ่งทำให้รุ่นสมัยใหม่เนี่ยค่อนข้างที่จะเลียนแบบได้ยากคือสมัยใหม่ก็สวยื
ครับ อ ม
แต่คือทรงเสื้อสมัยก่อนเนี่ยมันจะเป็นเสื้อแบบทรง oversize อย่างที่ผมใส่
อ่าเป็น
ครับ
ซึ่งมันใส่แล้วมันแบบเป็นแนววินเทจแต่เสื้อ
oversize
อืม
สมัยใหม่มันจะออกแนวทรง slim fit เพราะ
อ
อ่า
งั้นพอมันเป็นเสื้อแบบทรง
าโอเคๆ
oversize เนี่ยคือคุณไม่จำเป็นต้องหุ่นนายแบบคุณก็ใส่ได้อย่างเช่น
อ่าใช่
อา
ผมเนี่ยผมก็ไม่ได้หุ่นนายแบบ
อ
คือเราใส่
ครับ
าๆ
จะบอกว่าเราสามารถที่จะใส่ได้ในชีวิตประจำวันก็ได้ใส่ออกไปข้างนอกก็สวย
ใช่ครับ ใช่ครับ
บางตัวมันสวยมากบางตัวผมเห็นพวกอินเตอร์หรือว่า
ใช่ครับ ครับ ใช่
AC ที่เขาคนเขาใส่กันเยอะ
ใช่ครับแล้ว
ถ้างั้นก็
เอามา
พอ
ต้องเข้าตัวแลแล้วล่ะที่พี่เขาต้องแนะนำ
แฟชั่น เออขอสักตัวได้ไหมพี่มา
ที่
ได้ได้ครับ
ดูโชว์กล้องหน่อย
ครับก็
มามีโอกาสได้มาร้านพี่พี่มีชื่อร้านไหมครับ
ชื่อ Anything Thailand Football Collection ครับมีแฟนเพจด้วยนะครับชื่อ
อา
โอ้นี่
Anything Thailand Football Collection ครับ
แบบว่า
ขอค้นเสื้อพี่เขาสักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ
ที่ว่าหายาก
เอาตัวนี้แล้วกันผมไม่รู้จะหยิบตัวไหน
เอาตัวที่หยิบง่ายๆก็ได้ครับ
ๆได้เลยพี่
ครับได้ครับ
ได้เลย
<laughs>
นี
ตัวนี้ก็
่
สวยครับ
โอ
อุ้ย
เป็น้ตัวนี้สภาพกริบมากตัวนี้เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปี
ย
1996-97 ครับ
ครับ
แล้วที่สำคัญคือว่าตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นศัพท์วงการฟุตบอลก็คือว่าแท้ทั้งลำแท้ทั้งลำ
90 ทั้งลำ
แท้ทั้งลำ
ความหมายถึงว่า arm แท้
อ
อืม
แล้วก็เบือร์ชื่อที่สำคัญเป็น
ม
โอ
คันโตน่าแท้ด้วยซึ่ง
้
ตัวนี้เนี่ย story ก็ค่อนข้างจะดี
ว้าว
เพราะว่า
อืม
มันเป็นปีสุดท้ายที่คันโตนาแขวนสตั๊ด
ครับ
ก็คือคันโตนาจะใส่เสื้อรุ่นนี้ แล้วปกติคันโตนาเขาจะใส่แขนยาวตลอด
อืมอืม
ตัวนี้สภาพกริบมากครับ ตัวนี้จริงๆก็เพิ่งมาได้อาทิตย์หนึ่งยังขายไม่ออก
<chuckles> อ้าวฟังอยู่ใครฟังอยู่ก็
<laughs> รอเนื้อคู่อยู่รอเนื้อคู่อยู่
เออเขาบอกว่าเสื้อเนี่ย
มานะ
แต่จริงๆเสื้อจริงๆผมก็ไม่เคยเจอเสื้อตัวไหนที่ขายไม่ออกครับ
มันต้อง
ครับ
มันอยู่ที่ว่าจะขายได้ช้าได้เร็วครับอาจจะแบบบางตัวอาจจะได้วันเดียวเลยบางทีอาจจะอาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งครับ
รอเนื้อคู่ใช่ไหม แต่สวยมากนะตัวนี้อย่างที่บอก
ตัวนี้สวยครับแล้วก็
อ่า
อืม
ป้ายนี่แบบชัดคือถ้าเราดูเสื้ออย่างเงี้ยครับ
โอ้กระดาษอย่างนี้ อิงแลนด์น่ะ
เนี่ยมันเหมือนว่าไม่ผ่านน้ำเลย ถ้าเราดูบางตัวเนี่ยสภาพอย่างเงี้ยผมเปรียบเทียบกับอย่างนี้เห็นไหม
อืม อ่า
อันนี้อาจจะผ่านมาแล้วซักมาแล้ว
ผ่านมาหลายมือ มีตำหนิคอ
อ่า
drop อะไรเงี้ยครับ แต่ก็ยังมีราคาอยู่สำหรับเสื้อคอเชือก
อ่า ถ้าในศัพท์เสื้อกีฬาครับพี่ถ้าผ้าที่ไม่ผ่านน้ำเนี่ยเขาเรียกอะไรครับ
ผมก็ใช้ไม่ผ่านน้ำเหมือนกันนะ
อ๋อไม่ผ่านน้ำเลยใช่ไหม
อ๋อไม่ได้มีแบบ
แต่ว่าก็อาจจะใช้แบบสภาพดีสภาพกริปอะไรเงี้ยครับแต่ถ้า
เดสต็อกป่ะ อ๋อ
deadstock มันต้องเป็นแบบเสื้อนอนถุง
อ๋อเสื้อนอนถุงแปลว่า
อืมโอเค
เสื้อนอนถุงก็คือแบบว่าไม่เคยแกะออกมา
เดทอย่างนั้นเลย
แต่ก็ต้องระวังบางตัวแบบมีเฟกติดเสื้อแล้วไม่เคยแกะออกมาก็มี
อ๋อมันไม่เคยออกมาเจออากาศใช่ไหม
ครับใช่ครับ
ทีนี้มีติ่งคำถามนิดนึงครับพี่ไอในช่วงปี
ครับ
90 เนี่ยผมเห็นปะเห็นอัมโบทำหลายงานเลย
ครับ
คือเขายังไงครับในยุคนั้นเนี่ยอัมโบเนี่ยเขาเป็นเขาเรียกว่าซับหรือผลิตให้กับทีมอะไรบ้างหรืออะไรบ้างครับพี่พอจะทราบไหมฮะ
โอ้โหเยอะเยอะมากครับ แต่ส่วนใหญ่อัมโบยุค 90 ก็หลักๆ ก็จะเป็นทีมอังกฤษค่อนข้างเยอะ
อืม
เช่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
อืม อ่า
แล้วก็มีอีกหลายทีมมากครับที่ครับใช่ครับ
หลายทีมเลยเนี่ยคือผมอะไม่รู้เลยพี่เรื่องเกี่ยวกับกีฬาเพราะว่าวินเทจของกีฬาเนี่ยผมแบบโอ้ความรู้นี่แทบจะไม่มีเลย
ครับ อ๋อยินดีครับ ครับ ครับมีอีกตัวหนึ่งที่เห็นสวยมาก
เสื้อไทยโหย
ขออนุญาตแล้วกันฮะ
ได้เลยพี่หยิบได้
ได้ครับพี่
แต่ตัวนี้
เลย
ทำไมตัวนี้ถึงห่ออ่ะ <laughs> ทำไม
มีคนเขาซื้อไปแล้วครับ
เออแล้ว
ตัวนี้ถึงห่อ
มีตัวนี้มีคนเขาซื้อไปแล้วติดจองไปแล้วครับ
ติดจองด้วย
อัมโบไง
อันนี้เป็นตัวที่วงถ้าใครตามโอเอซิสเนี่ย
โอ้ยเนี่ย
อ่ะ
จะจำได้คือเป็นภาพของเลียมกอลเลเกอร์ใส่แมน
อืมอืมอืม
อ
ซิตี้ปีนี้
ื ม
กับโนเอลโนเอลก็จะใส่โนก็จะใส่ตัวสีขาวตัวเวเลียมก็ใส่
อืม
ครับ
สีฟ้า ตัวนี้ก็สวยมากครับนี่ก็
โห
สวยจริงพี่
มีคนจองแล้วครับ
เพราะว่า Oasis เขาเป็นแฟนเนี่ยแมนซี
ใช่ตัวนี้สวยก็เป็นอีกแต่เป็นอีกตัวหนึ่ง
อ่านี่มีความเกี่ยวข้องแล้ว
ใช่
อัมโบเพราะเมื่อกี้เราคุยกันถึงเรื่องอัม
ใช่
อัม
โบ
อัมโบนี่เลย
โบใช่ครับใช่
นี่ครับ เป็นตัวนี้ก็สภาพดีมากครับ
อ๋อ
ตัวนี้ก็ขายไปแพงอยู่เหมือนกันครับ
ดีครับพี่
อันนี้ยุคเดียวกันไหมครับเสื้อรุ่นของเสื้อ
ใกล้ๆกันครับ
90 เหมือนกัน
90 เหมือนกันครับ คนที่ฟังเพลงโอเอซิสอาจจะไม่ได้ติดตามบอลมากก็จะหารุ่นนี้อยู่เหมือนกันครับ
ครับ อืมอืมอืม
ซึ่งผมก็ฟังแต่ผมไม่รู้ประวัติว่าเขาเนาะโอเอซิสเราก็ฟังกันอยู่
เอาไปใส่ ครับ แต่ส่วนใหญ่ก็ต้องยอมรับว่าเสื้อพวกนี้เวลาใส่ก็ต้องทะนุถนอมหน่อยครับ
อืม
ต้องแบบว่า
ส่วนมากเขาเอาไปเก็บป่ะพี่เนาะ
ใช่ส่วนใหญ่ไปเก็บอาจ
นี่ไง
สะสมป่ะ
จะใส่แบบถ่ายรูปสักครั้งหนึ่ง <laughs> แล้วก็แขวนเก็บผมก็มีคือ
อ่าอ่าอย่างนั้นนะ
ผมก็มีงานเก็บที่บ้านก็จะแบบใส่ถ่ายรูปครั้งเดียวแล้วก็แขวน
<laughs> ครับ สวยจริง
ครับ
อย่างที่บอกพี่เขาบอกว่ารับประกันแท้ทุกตัว
ครับ
แท้ทุกตัว
มั่นใจได้
สามารถดูได้แล้วก็ข้อดีของการ คือมันเหมือนว่า multiverse กลับอะครับ
อ่า
ครับ
คือเมื่อก่อนเราอาจจะ ช่วง 2-3 ปี 4-5 ปีหลังเนี่ยพอมีโซเชียลปุ๊บเราอาจจะซื้อโซเชียล
ครับ อืม
ซึ่งมันก็มีร้านดีๆเยอะครับแต่บางทีเราอาจจะไปเจอร้านที่แบบว่าเป็นมิตรเป็นพี่มิตรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่ามิดจอจานอ่ะมิดจอจาน
เข้าใจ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 
มิจฉาชีพอะไรเงี้ย อาจจะแบบซื้อแล้วไม่ได้ของหรือซื้อไปแล้วแบบว่าเราเห็นตำหนิตำไรไม่ครบซึ่งบางร้านก็อาจจะรับผิดชอบอะไรเงี้ยครับซึ่งส่วนใหญ่ร้านเสื้อบอลบ้านเราดีหมดนะแต่ถ้า
ครับ ครับ
อืม
เราไปเจอพวกมิจอะไรเงี้ยอาจจะแบบหลอกเราอะไรเงี้ยครับว่าเป็นเสื้อแท้แต่ได้เสื้อปลอมอะไรเงี้ย
อื ม อ๋อยิ่งเก่าบางทีก็ดูไม่ได้ดูยากอะเนาะก็ไม่ทันนะบางทีอะ
แล้วใช่ครับแต่ถ้าเรามาดูที่ร้านเงี้ย เรามาเห็นแบบตำหนิมันทุกอย่างเลยเราสามารถส่องเนี่ยไฟผมมีสปอตไลท์อยากรู้มีรูไหมก็เอาหัวมุดเข้าไปดูได้เลยนะ
ดูจนพอใจ
อ่
ดูจน
ดู
า
พอใจครับคือมันแบบมันเหมือน multiverse กลับว่าเดี๋ยวนี้ผมว่าเทรนคนกลับมาเดินซื้อของตามร้าน
จนพอใจ ค่อยซื้อ
อืม
ตลาดนัดมัน
เริ่มกลับ
เยอะเยอะพี่เยอะเยอะมากเลย
เริ่มกลับมาขึ้น
flashback
ครับ
แล้วมันสามารถเดินดูได้เยอะแล้วตอนนี้พันทิปเขาทำดีมากชั้น
กลับมา
ครับ
7กับชั้น8คุณมาเดินดูแบบคุณอาจจะเดินดูเสื้อบอลดูกระเป๋ารองเท้าเสื้อวงอะไรเงี้ยเขา
อืม อืม
อืมอืม
มีเกือบทุกร้านเลย
ใช่วันนี้พอพูดถึงเสื้อวงผมมีเชื่อมให้นิดนึงว่า
ครับ
คือเสื้อวงเขาจะมีวิธีดูแท้ปลอมพี่แล้วเสื้อกีฬามันดูอะไรบ้างครับปัจจัยหลักเลยเออ
ใช่ครับ อ๋อหลักๆปัจจัยหลักนะครับถ้าเป็นแมนยูเนี่ยหลักๆเขาจะดูที่ป้ายครับ
อ่า อ่ะตัวนี้ก็ได้ครับที่ป้ายเนาะ
อ่า
อัมโบตรงเนี้ยคือถ้า
หรือบางคนเพิ่งเริ่มเล่นเนาะ
งานปลอมเนี่ยมันเราจะเห็นรอยตรงนี้ฮะมันจะมีความเป็นมิติมากกว่า
ใช่ อืม ครับ อืม
เนี่ยครับตรงตัวนูนตัวอะไรเงี้ยครับ
อ
ตรงด้ายที่มันถักอัมโบพวกเนี้ยครับ
ืม
ครับ
แต่ของปลอมเนี่ยมันจะตรงมากที่ผมเคยเห็นนะครับ
อืม
ซึ่งเขาก็ปลอมเหมือนอยู่เหมือนกันนะถ้าคนแบบเพิ่งเข้าวงการใหม่ๆอาจจะโดนได้แล้วก็ที่เกิดก็ดูพวกป้ายขาวนะครับ
<laughs> ครับผม ต่อมา
อืม
ดูป้ายขาวแล้วอาจจะมาดูพวกกระดุมพวกอะไรเงี้ยแต่พวกนี้มันต้องอาศัยประสบการณ์ในการจับด้วย
อ่า ประสบการณ์
แต่ถ้าเทคนิคในการดูเสื้ออัมโบ 90 ง่ายสุดคือดูป้ายก่อนเลย
ป้ายเลยนะครับ
ง่ายสุดใช่ไหมอ๋อ
ดูป้ายอันเนี้ยง่ายสุดเลยดูป้ายก่อนถ้าป้ายไม่ใช่ปุ๊บไม่ต้องอย่างอื่นไม่ต้องไปดูแล้ว
โอเคครับ ครับผมครับผม
ครับแต่ถ้าป้ายใช่ก็ค่อยมาไล่ดู
อืม
มันก็จะมีดูอยู่ประมาณ
อืม
3-4 ป้ายแล้วก็ดูว่าถ้าเป็นงานแบบ
สามจุดนะครับ
Made in England ใช่ไหมครับมันจะมีป้ายอย่างนี้แต่ถ้าเป็นงาน China คืออัมโบจะมี Made in China แต่ไม่ได้ปลอมนะเป็นแท้
ครับผม
เขา
เป็นความรู้นะเนี่ย
ความรู้เลย
ก็จะมีป้ายข้างในด้วย
อ่าโอเค
แต่นี้ไม่มีนะมันต้องดูตัวที่มีเป็น Made in China
อ่าโอเค
ครับผมเข้าใจเข้าใจอืม
ก็จะมีแบบสลับต่างกันครับถ้าเราเก็บเสื้อจะดูพวกอาร์มแท้ชื่อแท้เนี่ยราคามันก็จะดันไปขึ้น
ยิ่งถ้ามีของแท้อย่างนี้
อืม
ใช่ครับแต่บางทีก็
ใช่ไหมถ้าเป็นเสื้อเปล่าก็ไม่แพงเท่าใช่ไหมพี่
อาจจะมีเป็นเสื้อเปล่าก็มีแล้วก็มีแบบเป็นเบอร์ชื่อเหมือนกันแต่ว่าเป็นเบอร์ชื่อที่แบบเขาทำติดใหม่
อ๋อโอเคโอเค
ครับเป็นทำติดใหม่แต่ว่าบางคนเขาก็ไม่ซีเรียสเขาเอาไปใส่เขาอาจจะแบบแต่ราคามันก็จะ
อืม
drop ลงมา
ครับผม
แต่ถ้าได้อะไรที่เป็น original อย่างเงี้ยมันก็จะเดิมๆก็จะแพงหน่อย
นิดนึงครับพี่เสื้อบอลไทยนี่ก็ฮิตเหมือนกันไหมครับช่วงนี้
ครับ ใช่ครับ เสื้อบอลไทยก็กระแสเสื้อปีเก่าๆก็จะกลับมามากครับช่วงนี้เอเชียนเกมเนี่ยปีรุ่นปีที่เราชนะตัวนี้เป็นรุ่นที่ถ้าจำกันได้แล้วคนดูบอลไทยก็ปีที่เราเจอเกาหลีใต้ปี
อ่า
98แล้ว
อืม
อ่า
เราเหลือ 9 คน แล้วธวัชชัยดำรงอตระกูลก็ยิงชนะโกลเด้นโก
อ่าโอ้ยโอ้ย มีตำนานไว้
โอ้มีตำนาน
ตัวนี้ครับก็จะเป็นรุ่นนี้ก็ฮิตครับแล้วก็รุ่นศักดิ์ศรีปฏิวีไทย ตัวนี้ก็ราคาก็อยู่ประมาณ 7,000 บาทครับ
อ๋อครับผม
แล้วก็มีถ้าตัวที่แพงหน่อยก็เป็นตัวพวกไนกี้รุ่นคาดอกพวกนี้ครับ
อ่า ครับผม
ตัวนี้ก็จะราคาหมื่นขึ้นครับตัวนี้จะเป็นเกรด
ครับ
player ถ้าเกรด player ก็จะแพง
โอ้เรียกว่าครบถ้วนนะร้านเนี้ย
ครับ ครับ
มีทุกอย่างเลย
ลองดูได้ก็มาก็อาจจะคุณมี
เหมือนขุมสมบัติเลยนะเอาจริงๆอ่ะ
ครับ
ใครที่อยากได้มาร้านนี้ก็จบ
นี่ก็เป็นบอลไทย ผมก็แบ่งโซนไว้ให้ชัดเจนครับ ตรงนี้ก็เป็นราวบอลไทยครับในตู้ก็ของสะสมเอาไว้แต่งบ้านได้หมดครับพวก
ครับ อา
อืม
โมเดลฟุตบอลเราก็มีเยอะ
มี
ครับผม
มากครับ
เยอะเลย
ครับ
โอ้โฮยังไงก็ต้องขอบคุณพี่ๆมาก
ผ้าเขาเรียกผ้า
ได้ครับยินดีครับขอบคุณ
นะครับ เนาะ
ใช่
มากครับ